เหลือตลอดมาเลยนะคะไม่ว่าจะมีบรรยายเกษตร
เราเป็นผู้ คนหนึ่งเลยนะ ความสามารถเฉพาะตัวสูงมากครับ
อยู่โอ้โห
ใช่ หลังจากที่ได้สนุกสนานเฮฮา ต่อไปเป็น พิธีมงคลนะครับให้ทุกคนได้ ครบแล้วนะครับ
เรียกแขกผู้ใหญ่นี่อาจจะดูไม่เหมาะสมนะคะเพราะว่าด้านบนเนี่ยดูยังแบบไม่เป็นผู้ใหญ่เลยคือเป็นดูหนุ่มนะคะ
ดูหนุ่มครับดูหนุ่ม
ยังดูหนุ่มกว่าวัยกันเยอะเลย
ใช่ดู เล่นกันไปเมื่อกี้นะครับ แรงเหลือเยอะเลยครับ
ตีมะเขือใช่ไหมคะพี่
มะเขือครับ
โอ้โหแต่ละท่านไม่มีความแก่ให้เห็นเลยค่ะ สนุกสนานกันมาก
การประจำปี 2560 ขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะหลังจากที่เราไปทำบุญส่งน้ำพระที่วัดได้บุญแล้วเนาะแล้วก็มาไหว้พระที่บ้านคือพ่อแม่นะคะขอ
ใช่
ก่อสงคราม
ทีมผอครับ หนึ่งคนครับทีมผอครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ทีนี้อีกสี่ มาเร็วสี่คนมาพี่มา เจ้าหน้าที่นี่เลย
คนตัวเล็กอ่ะคนตัวเล็กก็ต้องอยู่ข้างๆเพราะไม่งั้นโดนหิ้ว
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับฟังนักกีฬานะครับ กติกานะครับ เมื่อกี้ วิ่งถอยหลังกลับนะครับ วิ่งถอยหลังกลับนะ พร้อม สาม อะไรนะพี่เดี๋ยวก่อนยังไงนะ ห้ามหยุดนะห้ามหยุดนะ ห้ามหยุดนะห้ามหยุดนะ ห้ามหยุดนะ ให้ เส้นก่อนนะครับให้เลยเส้นก่อนถอยหลัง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  เอาถอยหลัง ห้ามหลุดนะครับห้ามหลุดนะครับ จับมาจับมาที่หนึ่งที่สองที่สามระวัง โอเค เรียบร้อย นี่ครับอันดับหนึ่ง
ถอยหลังนี่เมื่อยจริงๆเลย
อ๋อ โอเคยังอย่าเพิ่งเข้านะครับอันนี้สองนะครับ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุด เอาถอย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  ยังไม่เข้าโอเค1 2 3เรียบร้อยครับ ตีกอล์ฟลงรู แต่อันนี้ตีกอล์ฟเข้าเส้นชัยนะครับ กรรมการแฟลมาเทสแฟลมา เสียงเดียวครับเสียงเดียว นี่ไม่รู้อยู่ในสวนแล้วนะครับ ขอเสียงเชียร์ครับ
ก่อนครับ
ปศุสัตว์ สมุนไพรพี่ชนะขึ้นมานะครับ พอสมชายมือไขว้หลังครับ เอามือไขว้หลังครับพี่เอาอย่าไปเตะบอลทิ้งกันนะครับ แม่พอเราเอวดีเหลือเกินครับดูครับ โอ้โหแต่ละโดน เอาไปแล้วโอ้โหเนี่ย เห็นเบี้ยวๆอย่างนี้มาบันใครเลยครับพอจะถึงเส้นชัยแล้วครับพอถึงเส้นชัยแล้ว มาแล้วครับพอมาแล้วครับมาแล้วครับพี่หมอ อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว มาเลยครับเดี๋ยวเรามาเชียร์ผู้ชายหนึ่งเดียวในวงนี้ โอ้ โอ้ เฮ้ย
นี่คู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อน
สะดวกหน่อย พี่นิรันดร์เอวไม่ค่อยดีนะพี่ช่วงนี้ โอ้พี่นิรันดร์เร็ว พี่ อีกทีครับ โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ไม่เสียแล้ว ตาย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
แอบตีซีมาแล้วครับผม เปลี่ยนมาเลยครับเปลี่ยนมาเลยแข่งกันเลย ครับ เอาใจช่วยพี่นิรันดร์ด้วยครับ
โอเค ขอเสียงปรบมือหน่อย